หลอนขนาดพูดง่ายๆว่าหนี หนีบางที เพื่อนโดนใช่ไหมเพื่อนโดนก็ ประคองเพื่อนกลับไป มาดูทีเอ้า เพื่อนเหลืออยู่ครึ่งตัว เห็นไหม ตกใจสุดขีดใครจะไม่ตกใจ FC ในระหว่างการสู้รบอย่างนั้นโอ้โหเสียงปืนก็สนั่นหวั่นไหวไม่รู้ใครเป็นใคร บางคนก็ยิงแบบหลับหูหลับตายิงเลยยิงให้มันหมดไปแค่นั้นเอง ตุยเยอะเขมรงานนี้บอกตรงว่า 6,000 กว่าเนี่ย 6,000 7,000 คนเนี่ย อันนี้มันเสียหายเกินกว่า ฮุนเซนจะรับได้เลยนะ เกินกว่าเยอะ จงรู้ไว้ได้เลยว่ามันไม่ใช่10 กว่าคน นะอย่าไปนับขนาดนั้น อันนั้นมันแค่เป็นชั่วโมงแรกของวันแรกมั้งที่จะโดนแบบนั้น นะวันสุดท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่เยอะที่สุด วันสุดท้ายเพราะว่ามันต้องยึดให้ได้นะ ในไอ้350เนี่ยต้องยึดแล้วก็ปราสาทตาควายต้องเอาคืนต้องเอาให้ได้ เพราะฉะนั้นอย่าถอย อีกนิดเดียวเนี่ยเวลาจะหมดแล้วอย่าถอยนะ ยิ่งเหลือเวลาอีก 5-6 นาทีหรือ10 นาทีเนี่ยโอ้โห10 นาทีสุดท้ายเนี่ย มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมด มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยนะอย่าหยุดนะ ลุยสิ โอ้ยับเยินใน FC ช่วงนั้น10 นาทีสุดท้ายเราก็ใส่โอ้โหเราเสียกำลังคนไป หลายคนก็คือตรงนี้แหละตรงระหว่างตรงที่มันอัดเข้ามาเนี่ยมันไม่หนี เราก็ถอยไม่ได้เหมือนกัน มันไม่หนี มันก็จะบุกขึ้นไปให้ได้นี่แหละตรงนี้ทานกำลังกันอยู่ตรงนี้ ขนาดเราหย่อนไข่เข้าไปแล้วบ้างนะ มันก็ยังอัดเข้ามาอีกอ่ะ ถล่มก็เข้ามาอีก เห็นไหม เราถึงต้องตั้งหลักถอยเพื่อจะรับไง มันพูดง่ายมันยิงเปิดทางอ่ะเปิดทางแล้วให้เราถอยออกมาเห็นไหมโอ้โห FC นะ พอเราถอยมันก็เข้าไปยึด เนิน350แล้วก็ปราสาทตาควายตอนแรกปราสาทเรายึดได้หมดแล้ว ยึดได้หมดแล้ว แล้วเราก็ต้องถอยเพราะว่าทำเลมันไม่เหมาะไง ทำเลมันไม่เหมาะที่จะตั้งที่จะยึดได้เราก็ได้ถอยออกมาอยู่ข้างๆมันก็เลยได้จังหวะก็คือขึ้นมาสวนแล้วก็ล็อกเลย ตั้งหลักแล้วก็ยึดปราสาทไว้เลยเห็นไหม ในสถานการณ์แบบนี้โอ้โห FC เอ้ยนะครับ สถานการณ์ไม่ดีมากอ่ะพูดง่ายๆตอนนี้ก็เลยตึงกำลังแต่พูดง่ายๆว่า เดี๋ยวรออีก 2-3 วันนี่แหละรู้ผล พรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ปรืนนี้พอหมดปรืนนี้รู้แล้วว่ายังไงแอดก็ว่า มันตกลงกันไม่ได้อยู่ดี ไปเจรจาก็ต่างคนต่าง ยึดของตัวเองเป็นหลักพอยึดของตัวเองเป็นหลักเขาก็ไม่เอา มันตั้งใจเอาไว้แล้วว่า เจรจาไม่ได้ เจรจาแค่นี้มันไม่พอ ใครก็ช่วยไม่ได้มันก็จะดึงไปสู่ศาลโลกซึ่งมันต้องการเป็นแบบนั้นแต่เราก็คงไม่ไป พอไม่ไปก็ มันจะตึงกำลังอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้ไง จะยึดกันอยู่อย่างนี้ยึกยักอย่างนี้ก็ไม่ได้ไงนี่คือประเด็น ก็ต้องเด็ดขาดเด็ดขาดก็ต้องมาสู้กันอีกทีนึง สู้กันอีกทีก็ขนคนมาอีกสินะ <laughs> เอามาอีกสัก2 กองพันนะ2 กองพันเป็นเล็กๆเล็กๆ2 กองพันมามีอีกไหมยังเหลืออีกใช่ไหม ขนาดมันเกณฑ์คนเฒ่าคนแก่มาคิดดูแล้วกัน FC ทหารของเขาเนี่ยมีอายุ 60-70 ทั้งนั้นตั้งแต่ปี 54ที่รอดมาจากปี 54ก็มาสู้ครั้งนี้ได้ตอนนั้นปี 54ยังหนุ่มๆอยู่ ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วก็มาสู้ทางนี้ บางคนก็เดินไปก็จะเป็นลมแล้วเห็นไหม มีภาพออกมาเป็นลม ต้องหามกันต้องอะไรก็เป็นลมเพราะอะไรมัน หน้ามืดเนี่ยบางทีมันเก่งมันอะไรเพราะว่าสภาพร่างกายไม่เหมือนเก่า ไม่เหมือนเก่าแล้วระดับนายพลต้องเข้ามาบัญชาการหน้า ด่านเลยนะครับ หน้าการปะทะกันเลย มาบัญชาการก็เรียบร้อยหมด เรียบร้อยหมด เพราะว่า ศึกเนี้ยมันใหญ่ไงแล้วก็ อาวุธมันก็ทันสมัย บางทีก็ไม่ทันเห็นตัวกันด้วยนะสู้กันแบบไม่ได้มีเห็นตัวก็ด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะแบบไม่มีเห็นตัวเลย ซุ่มอ่ะพลซุ่มยิงก็มี sniper ก็มีต่างหาก ปืนกลมั่ง sniper ก็มีทุกอย่าง มีปืนคอ M79 นะครับแบบสู้แบบประชิดไง แล้วก็อาศัยปืนใหญ่สนับสนุนเข้ามายิงสนับสนุนอีกโอ้โหพูดง่ายๆว่าดุเดือดเลือดพล่าน หนังฮอลลีวูดก็ไม่ปาน <laughs> หนังสงครามดีกว่าไม่ใช่หนังฮอลลีวูดหนังสงครามเลยล่ะยิงกันโอ้โห ก็ดูแบบนั้นเลยล่ะขาหลุดขาหลุดขาลุ่ยยิงกันโอ้โหสะบั้นหันแหลก มันก็ไม่เคยหยุด คือจะยึดให้ได้ เขมรมันบอก ยังไงก็ห้ามถอย ไม่ถอยนะ ลูกพี่สั่งมาแล้ว เพราะลูกพี่ไม่หลับเลยวันนั้นหลับไม่ได้ดิเที่ยงคืนยุติ หลับได้ยังไง เขาบอกแล้วมีอะไรมันต้องใส่ให้หมดใส่ มีใส่หมดแม็กอ่ะ ยึดมาให้ได้ โอ้โหใส่กันเป็นไงยึดมาให้ได้ คือมันถึงเหมือนถึงตุยกันเยอะไงงานนั้นอ่ะตุย พูดง่ายๆตุยเป็นพัน น่าจะพันสองพันเลยตุยกันตรงนั้นนะเฉพาะตรงนั้นวันนั้นนะเฉพาะวันเดียวอ่ะ แล้วคิดดูสิตุยกัน 2-3 พัน โอ้โหแล้วเจอไข่ นะ เจอไข่เบอร์ 0เข้าไป FC เอ้ย 2 ใบเนี่ยหนักสาหัสแล้วก็ไอ้ เบอร์ 4มั้งเบอร์ 3เบอร์ 4อีก4ลูก นะ จัดให้ แค่นั้นแหละก็เป็นเบือแล้วเฉพาะตรงนั้นเป็นเบือแล้วไอ้ที่โดนลูกเนี่ยโดนเล็กๆน้อยๆเนี่ยตั้งหากอีก โดนนั้นตั้งหากอีกโอ้โห FC ละเอียดมากอะงานนั้นอะ นองไปทั้งพูดง่ายกระจายนองไปทุกอย่างนองหมดเลยอะ อีลู่ชุยแฉกเลยถ้าไปพูดง่ายตอนนี้ถ้าเข้าไปก็เจอ มันเก็บไม่ทันหรอก 2-3 วันมันก็เก็บไม่หมดหรอก เยอะ ไปทั่วเลยแล้วพูดง่ายต้นไม้นี่ลอย ลูกปืนกันโอ้โหแทบจะตายอ่ะต้นไม้แทบจะกั้นใจตายไปเลยไม่ไหวแต่ดีมันมีปุ๋ยมาช่วย ปุ๋ยมาช่วย ต้นไม้โดนลูกกระสุนไปเกือบตายอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรละ มันมีปุ๋ยช่วยพอปุ๋ยมันเน่าเปื่อยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยใช่ไหม รากไม้ก็ดูดซึมไป คราวนี้แหละ ถ้าตรงนี้นะถ้ามันจบไปแล้วนะเป็นตำนานแล้วโอ้โหไม่มีใครอยากจะเข้าไปเดิน ลาดตระเวนตรงนั้นเลยล่ะ <laughs> กลางคืนเนี่ย <laughs> โคตรหลอนเลย มันยิ่งกว่าสึนามิอีกนะบอกเลยสึนามิของเรานี่ ตุยไป 3-4 พันมั้งหรือยังไงเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย ตุยเป็น 3-4 พันเนี่ย แต่ครั้งนี้เนี่ยมันเกินกว่าสึนามิ อยู่ตรงนั้นนะเกินกว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ตุยมากที่สุดเพราะว่ามันเป็นแหล่งเป็นจุดสุดท้ายที่ต้องยึดไง ที่อื่นก็ปะปาย ไม่เยอะแต่ปะปาย แต่เฉพาะตรงนี้แหละตรงอานม้าเนี่ย ก็ตอนนี้นะ คุณสุพันธ์ตอนนี้ก็คือเขาไปร้อง UN ว่าเราเนี่ยทำเกินกว่าเหตุนะทำร้ายร่างกายทำให้เขา แบบ สาหัสบาดเจ็บอ่ะ ก็ไปร้อง UN ก็ของไทยก็บอกให้ UN เข้ามาดูเขาก็จะเชิญ UN เข้ามาดูหลักฐานดูอะไรอย่างนี้ไง บอกให้มาดูเลย ก็ไม่ต้องเยอะแต่ว่ามันทำเรื่องร้อง UN ไปแล้ว <coughs> ว่าทำผิดคือเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเอาหมด เอาแบบเอาจุกจิกเอาหมดอ่ะ พอรู้ว่าจะเป็นบ้างนู้นนะไม่รู้ว่าจริงไม่จริงไม่รู้อ่ะมันเอาไว้ก่อน จะเปลี่ยนแปลงไงก็ว่าไป แต่มันต้องฟ้องร้องไว้ก่อนมันต้องฟ้องไว้ก่อนขนาด เราเนี่ยเอามันมาเอาเขามารักษาเองด้วยนะ ก่อนหน้านี้เขาก็รายงานให้เรารู้อยู่แล้วนะรายงานให้ประชาชนรู้อยู่แล้วว่า เอาเรารับตัวเข้ามาเนี่ยสภาพเป็นยังไงสภาพหนักหนาสาหัสมาเลยนะ เราก็เลยเอามารักษา เอามารักษาด้วยนะแต่ เราทำคุณงามความดี เห็นไหม พอเอาส่งตัวกลับไปมันก็เล่นงานเราเลยแล้วคิดว่าเราจะเอา คนป่วยคนไข้ นะของมันมารักษาไหมถามหน่อย เอามาเนี่ยแล้วเราส่งกลับเนี่ยมันก็เล่นงานเราอีก <laughs> ไอตัวนี้ตัวบิดจะตายแล้วเนี่ยมันเล่นงานเราอีกแล้วถ้าเกิดมันมาตุยที่นี่ มันเพียบมาแล้วเนี่ยสมมติว่าสภาพอาการมันมาแบบโคม่ามาเนี่ย แล้วเรามารักษาไม่ได้แล้วมันดันตุย ซวยเลย ซวย <laughs> ซวยเลย นะ ใช่ไม่รู้แหละนะครับมันก็ไปฟ้องแล้วล่ะเราก็บอกว่าเอ้า ก็เอามาสิเอามาตรวจสอบเลยเอา UN มาเลย เราก็บอกเอาไปเอามาเอามาเลยถ้าคุณอยากจะรู้ ความเป็นจริงเนี่ยก็เอามาเอาเข้ามาดู เอามาตรวจสอบได้เลย เขาก็ยังมีคนของเขาเหลืออยู่แล้วนี่ มาถามไถ่กันดูได้ว่าก่อนหน้านั้นเป็นยังไงแล้วตอนนี้เป็นยังไง ตอนที่เราส่งตัวไปนะเป็นยังไง เห็นไหมเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้มันก็ยังเอาไปเล่นเลย นับภาษาอะไร แต่ บอกว่าเอาคนมาเอาคืนมานะเอาคนของมันคืนมา มันเป็นห่วงมันว่างั้น ไอ้สัตว์ แล้วศพที่อยู่ในป่ามึงไม่ไปเอามา ก็ถ้าเป็นห่วงคนน่ะก็ไปเอาเข้ามาเอาเข้ามาให้ญาติเขาไม่ให้เขาเดินประท้วงอยู่งั้นอ่ะจะจับเขาอีก มันเลวแค่ไหน คือเขาเดินประท้วงเพื่ออะไรเพื่อเขาต้องการได้รับความยุติธรรมก็คือเขาต้องการรู้ว่าตอนนี้ญาติเขาอยู่ไหนเป็นหรือตาย ถ้าตายเขาก็จะได้เอามาทำบุญทำ พิธีกรรมตามศาสนาก็ว่ากันไป แต่มันก็ไม่พูดไม่เอาไม่รู้เห็นทำเป็นเฉยเห็นไหม โอ้โหมันแสบมาก เอาจริงๆ แล้วพอเขาออกมาประท้วงมันก็จะไปแจ้งจับเขา หาว่าชาวบ้านปั่นป่วน สร้างสถานการณ์ เห็นไหม ทำให้รัฐบาลไม่เป็นที่ไว้วางใจของประชาชนทั่วไป เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ ก็จะหาว่าชาวบ้านสร้างสถานการณ์ขึ้นมา มันก็จะแจ้งจับ จะลงโทษอ่ะ เอาพูดง่ายๆ แล้วคิดดูสิ แต่บางคนที่เขาเอาศพเข้ามาได้เนี่ย เอาศพเข้ามาได้ บางศพเขาก็ทำพิธีด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นยศใหญ่หรือเปล่านะ ทำพิธีก็จะมีกองเกียรติยศนะมายืนเรียงแถว ถือปืนยืนเรียงแถว แล้วก็จะมีแบกศพไป เห็นไหม คุณเป็นวีรบุรุษของเราของชาติ โอ้โห เป็นไง คือยิ่งใหญ่มาก คุณเสียสละชีวิตมาเพื่อประเทศชาติยิ่งใหญ่มาก ก็รัฐบาลเห็นความตั้งใจแล้วก็เป็นผู้กล้าหาญ เลยมอบรางวัลให้กับญาติมาเป็นจำนวนเงิน 404 บาทนะ เห็นไหม <laughs> ได้เงินไป 400 กว่าบาท 404 บาทนะ FC นะ เพราะว่าถือว่าเขาใจป้ำมากนะ รัฐบาลใจป้ำมาก กล้าหาญมาก แล้วก็มอบเงินให้ญาติของผู้เสียชีวิตเอาไป 400 กับ 4 บาท เอาไป เศษก็น่าจะใส่ปากแหละนะ เอาเหรียญไป 4 บาทไปใส่ปากไป 400 ก็มาทำงานศพ ไม่รู้มันจะพอหรือเปล่านะ ญาติมาเจ็ดแปดคน ก็ว่ากันไปแหละนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ มันให้มาแค่นั้น ก็ถือว่าใจป้ำมาก อัดฉีดเข้าไป 404 บาทเชียวนะ ไม่ใช่ถูกๆ